วันนี้น้ำขึ้นนะครับทุกคนก็เลยว่าจะพาเข้าไปดู
เข้ามานี่คือมาเก็บโดยเฉพาะใช่ไหม
ด้านในสักหน่อย
อร่อยดีเว้ยวันนั้น
นะครับ
ลวกน้ำร้อนนิดนึง
เออนั่นละ
ขึ้นเร็วมากเลย
ไม่ต้องนานๆมันจะเปื่อยใช่ไหมไม่ใช่หรอก
ฝนตกแป๊บเดียวนะครับ แต่มันไหลมาจากตรงต้นน้ำนะครับนี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในว่าจะท่วมพญาเข็กหรือเปล่า นะครับ นี่
สองวันนี้ไม่ใช่มานะมาเก็บผัดกุน
โอ้โห
อืม
มันมีออกเต็มแล้ว ไม่มีคนเก็บ
นี่เอาเขาไปขาย บ่าย
โอ้ท่วมหินแสดงว่าขึ้นเยอะเลย
เยอะนะพี่เยอะนะ
ถ้าท่วมหินสีดำตรงนี้แสดงว่าขึ้นเยอะละ
เยอะ
พี่เอาเขาพี่เอาเขาไปขายบ่ายสาม
อืม
พอ ห้าโมง
หมดแล้วโอ้โห
ฝนตก
เข้ามาหมดเลยวะ
พี่จะบอกอืม
โอ้โหสุดยอดปู่
พี่จะบอกว่าเดี๋ยว
ช่วยได้ซื้ออะไรมาให้ปู่ไหมล่ะ
บนแล้วไม่ได้บนอะไรบนขอตัวเลขเพิ่มเลยแล้วเอาให้แกมาจุด
อ๋อนี่นะ
อืม ขอเลขเข้าวันนี้แหละ
แต่ผมไม่แหละไม่ได้อะไรนะ
สามสองเรียก เก็บขายพอดีเดี๋ยวฝนลงโอ้โหสุดยอด
โอ้น้ำแรงน้ำแรง
การ
ก็เส้นทางนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วนะครับ
เท่านี้
เสร็จหมดทุกอย่าง นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ฮะ ก็ถือว่า ถือว่าเดินสวนกันได้ทุกจุด ยกเว้นตรงสะพาน นะครับสะพานเก่าใครจะเดินสะพานเก่าก็เดินได้ถ้าจะเดินสะพานใหม่ก็ต้องรอต่อแถวนะครับเพราะมันแคบ นะ ดูจากน้ำก็รู้เลยว่าขึ้นเยอะ ไหลแรง ป้าย ป้ายพร้อม ดูจากเสียงน้ำนะครับ ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ระวังลื่น นะครับนี่ เลือกเอานะครับว่าใครจะเดินสะพานเก่าก็ได้ จะเดินสะพานใหม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนผมก็เดินสะพานใหม่ นี่ แฉะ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  ตรงนี้จะเละนะครับเละกว่าเพื่อน มาทีไรก็เละตลอด ที่จริงก็ถ้าเอาจอบกับ ถังมานะครับเพื่อที่จะตักทรายมาโรยก็ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เอามา เพราะไม่มีจอบ นะครับเมื่อวานนี้ลื่นมาก นี่เละ นะครับถ้าไม่ใส่มาไม่ไหวนะครับ วันนี้ใส่รองเท้าบูท ออกไปก็ต้องไปล้างคืนเขาอีก นี่
ทำไม่เหมือนเนี่ย
นี่มาตักทรายตรงนี้ได้ทรายเยอะ
เหมือน เนาะเนี่ย
มีราวเรียบร้อย น้ำไหลแรง ไหลแรงไหลแรง มากันสามคน นี่ แล้วก็ ขึงตรงนี้ไว้นะครับผมแต่ใครอยากจะเดินลอดก็แล้วแต่นะ นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ทำให้ขึ้นบนอย่างเดียว เละ มาตรงนี้ก็แยกเป็นสองทางได้ นะครับแยกบนแยกล่าง เหมือนซื้อหวยนะครับ แยกบนแยกล่าง นี่ ไป แล้วก็ <coughs> ระวังลื่น ตรงนี้ก็ไม่ค่อยลื่นหรอก ถ้าเดินฝั่งซ้ายนะ แต่ฝั่งขวาน่ะลื่นแน่นอนเพราะว่ามันเป็น ชันนะครับไม่มีบันได อ่า
กินด้วยมันมัด หลวม
มากันสามคน เจ้าหน้าที่เฝ้าข้างหน้านะครับยังไม่เปิด แต่ว่านี่เรามาอัปเดตนะครับมาอัปเดต พื้นที่นะครับผมด้านใน เพราะว่าฝนตกก็เลยเข้ามา วันจริงๆวันนี้ว่าจะว่าจะไม่เข้ามานะแต่ฝนตกก็เลยเข้ามา อยากให้เห็นบรรยากาศตอนฝนตกเสร็จแล้วนะครับ แล้วน้ำขึ้นเยอะเพียงใด ก็จะได้เห็น พายุเข้าเห็นว่าเขาบอกว่าเข้าถึงวันที่สิบสองนะ แต่ว่า ไม่รู้ยังไงมันตกถึงวันที่สิบสาม เออ เอา ว่ากันไป นี่ นี่ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางระวังลื่นปรืดลื่นปรืด เชือกตึงดีนะเนี่ย
เออนี่ดีกว่า ดีกว่าไม่ อันนี้ดีกว่าไม่
เสียดายจำตรงไม้หอมไม่ได้ ไม่รู้ไม้หอมอยู่ตรงไหน หอมมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบมันแน่นแล้ว นี่ แปลกฝนตกแล้วป่าเงียบ ไม่มีเสียงแบบว่าเขียดกบอะไรร้องเหมือนบ้านเราเลยนะถ้าแถวบ้านเรานี่อึ่งไม่รู้จะอึ่งจะกบเลยวะ ร้องแข่งกัน แต่ตรงนี้
เหี้ยอะไรวะนี่
ตรงนี้เงียบเลย โอ้โหเงียบแบบแบบขนลุกเลย โอ้โหตรงนี้เละมาก มีเชือกมีเชือกให้ นะครับ ระวังรื่น เสียงน้ำนึกว่าเสียงปลา นี่ ไหลแรงไหลแรง ก็เดินแบบจวดๆนะประมาณสิบนาทีนี่แหละนะครับทุกคน น้ำหลาก ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โห ตรงน้ำวนนี่แรงมาก อยากให้ได้เห็น อ่ะ มา
หายเลยเนี่ย หางพญานาคหายเลย
ไม่ไผ่ไม่ไผ่ไข่ดาวน่าจะน่าจะหายแล้วมั้ง
โอ้ยยังครับผมมัดไว้อย่างแน่นนะ
มาจะอย่างนั้น
เนี่ย เอามาทำไมแผล
อ่า
ที่เก็บไปหมดแล้วมั้งวันก่อนเห็นคนนึงเก็บอ่ะ
ยังเหลือนี่ขึ้นใหม่เต็มเลย นี่จะงาม
โอ้โหหินก้อนนี้ท่วมเลย เนี่ย
หายไปเลย
เออ หายไปเลยอ่ะ โอ้โหสูงไม่สูงทุกคนดูเอาครับนี่ ท่วมเลย ก้อนที่สองนะครับ ไม่เห็นเลย เนี่ย ไข่ดาว โอ้โห แล้วก็แรงด้วยนะ ลืมลืมลืมเลย เนี่ยถ้าลองไปพายเรือนะจะรู้เลยว่ามันจะไม่ออกไปไหนเลยมันจะอยู่ตรงนั้นแหละ
วนยังไงเนี่ย
เออมันให้เราอยู่ตรงนั้นเลย ขนาดช่วงที่น้ำไม่ไหลแรงนะตอนนั้นแต่ตอนนี้ไหลแรงไปนี่ไม่ได้เลยรับรองไม่ได้ออก มันจะให้เราอยู่ตรงนั้นนะตรงนั้นเราลึกเลยนะ ไม่รู้จะสิบเมตรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ไม้ยาวสามสี่เมตรนะมองไม่เห็นเลย จมไปเลย โอ้โหนี่ทุกคนดู
คุณรอดเงียบงามเลย
ฝนรินลงมาอีกแล้ว ยิ่งไม่ได้เอาหมวกมาอยู่
โอ้นี่โอ้ยเพียบเลยนี่
อะไร
นี่นี่
หวยอะไร
ไม่เอาถุงมาเว้ย
โอ้ผัก
อร่อยเว้ยวันนั้นอู้ยลวก จับ
นี่นี่นี่
ไข่ต้มสองลูกโอ้แจ่มเลย
อ๋อยังอยู่นู่นน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่เออเห็นอยู่ครึ่งนึงอ่ะ ยังลอยอยู่เลยนะเขียวๆนะ
ทำไม แกทำไม ข้ามตรงนี้ไง จะน้อยพูดเลยแพ้ก็ได้
ลุ้นลุ้นเลยลุ้นเลยทุกคน ลุ้นเลย ว่าพญาเขกจะท่วมหรือไม่ท่วม อ่า ไม่ท่วมนะครับทุกคน ขึ้นไปแค่นิดเดียวเองถึงตรงปากพอดี ถึงตรงปากท่านพอดีนะนี่ มองไปไกลๆเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนปึ๊บนี่ นี่ ทุกคนนี่
นี่อะไรพูดเลย
นี่ครับ ประมาณนี้
คิดว่ามันเป็น
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆ
ไอ้ขนาดนี้
โอ้ วันนี้เข้ามาไม่ได้หามีดเข้ามาอีกแล้ว ต้องเอามีดมาฟันไม้ท่อนนี้ ไม่งั้นนี่ตาแตก เวลาเดินกลับ ระวังด้วยนี่ นี่ แหลมด้วยนะ เวลาเดินกลับนี่เผลอไม่ได้นะนี่สวกพอดีเลยนะนี่
อันนี้อะไร ไม่อยากเสือโคร่งหมดเนี่ยไม่ใช่นี่
เดี๋ยวต้องต้องเก็บทีหนึ่ง โอ้ทุกคนนี่ ดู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 เลยดูเลย นี่
ยังสวยดีนะ
เอาก็ยิ่งโดนน้ำยิ่งสวยยิ่งท่วมยิ่งยิ่งเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าท่วมแล้วจะไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งท่วมอ่ะยิ่งเหมือนเลย เห็นส่วนไหนก็เหมือน
ห้ามลงเล่นน้ำ
อ่านนะ
เอาดิใครกล้า
น้ำแรงวันนี้ลงไปก็ปิวแล้ว
เอาดิเอาดิ
นี่นะครับผมก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดู
แล้วเป็น
อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า